สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ไอ ดี Podcast Podcast ที่จะพาทุกคนนะคะ ไปรู้เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวงการ Kpop ถ้ามีเรื่องราวไหนที่น่าสนใจ หรือว่าเรื่องราวไหนที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ เราก็จะหยิบยกเอาเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ มาเล่าสู่ทุกคนฟังค่ะ ตอนนี้นะคะก็เหมือนว่ามีไอดอลหลายๆวงเลยนะคะ ที่ได้มีการเดบิวต์ออกมานะคะ แล้วก็มีกระแสพูดถึงเนี่ยอยู่เยอะพอสมควรนะคะ รวมทั้งไอดอล Rookie หญิงต่างๆนะคะ ที่ก็หลังจากที่มีการเดบิวต์เนี่ยก็มีการพูดถึงสไตล์ของพวกเธอนะคะ รวมทั้งคอนเซปต์ของวงนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เหมือนว่ามีการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลยก็คือความน่ารักสดใสของพวกเธอนั่นเองนะคะ แล้วล่าสุดนี้เองนะคะ เหมือนว่าจะมีการจัดอันดับนะคะในเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง Kpop Map นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ข่าวอุตสาหกรรมเกาหลีที่ถือว่าใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งเลยนะคะ ได้สำรวจความคิดเห็นแฟนๆในหัวข้อที่ว่า ท็อป ห้า อันดับไอดอล Rookie หญิงที่น่ารักที่สุดประมาณนี้นะคะ ก็มีแฟนๆเนี่ยไปแสดงความคิดเห็นอยู่เยอะมากๆนะคะ แล้วก็ได้มาเป็น ห้า อันดับนี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงในอันดับที่ ห้า กันก่อนนะคะ สำหรับอันดับที่ ห้า เนี่ยนะคะ ก็คือยุน สเตซีนั่นเองนะคะ สำหรับวงนี้ถือว่าเป็นอีกวงหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะได้รับกระแสพูดถึงอยู่เยอะพอสมควรสำหรับวง สเตซีนะคะ เป็นอีกวงหนึ่งที่ไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าฮิตติดชาร์ตมากๆเลยนะคะ สำหรับยุนเนี่ยเธอก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆในวง แล้วก็มักจะมีการพูดถึงในความน่ารักสดใสของเธอนะคะ ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งเลยที่แบบหลายๆคนเนี่ยมักจะบอกว่าเธอเนี่ยมีใบหน้าที่คล้ายกับตุ๊กตาเลยนะคะ ก็สำหรับยุนเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งนะคะที่มีความสามารถรอบด้านนะคะ แล้วก็สร้างสีสันให้กับวงได้เป็นอย่างดี แฟนๆนะคะก็เลยเทคะแนนให้เธอนะคะว่าเป็นไอดอล Rookie หญิงที่น่ารักที่สุดนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวแทนของความน่ารักของวง สเตซี เลยก็ว่าได้นะคะสำหรับยุน ไปต่อกันที่อันดับที่สี่นะคะ สำหรับอันดับที่สี่เนี่ยก็ได้แก่ซูจินวง Weekly นั่นเองนะคะ สำหรับซูจินเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงนะคะที่ผ่านรายการ Survival มาก่อนนะคะ อย่างรายการ Mix ไนน์ นั่นเองนะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็ได้เข้าร่วมแข่งขันในรายการด้วย แล้วเธอเนี่ยนะคะด้วยความน่ารักสดใสแล้วก็ความ visual ของเธอเนี่ยทำให้เธอเนี่ยนะคะได้เป็น center นะคะในเพลงประจำรายการ Mix ไนน์ ด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นอีกคนนึงที่มีการพูดถึงมากๆเลยตอนที่อยู่ในรายการนะคะ แล้วก็หลังจากที่เธอเนี่ยได้เดบิวต์กับวง Weekly นะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่มีเสน่ห์มากๆเลยในวง แฟนๆเนี่ยนะคะก็มักจะพูดถึงเธออยู่เยอะพอสมควรเลยนะคะสำหรับซูจิน ไปต่อกันที่อันดับที่สามนะคะ อันดับที่สามเนี่ยก็คือคาริน่าวง aespa นั่นเองนะคะ สำหรับคาริน่าเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็มักจะพูดถึงของเธอเนี่ยในเรื่องของความสวยมากกว่านะคะ แต่ด้วยความที่ถือว่าวง aespa เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆเลย ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยนะคะโหวตให้เธอเนี่ยอยู่ในอันดับ Rookie หญิงที่น่ารักที่สุดในอันดับที่สามนะคะ ก็คาริน่าถ้าพูดถึงความสามารถของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่ารอบด้านนะคะ แล้วก็ถือเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าตอนนี้เนี่ยมีกระแสพูดถึงเธออยู่เยอะพอสมควรนะคะ รวมทั้งวง aespa ด้วยนะคะ คาริน่าเนี่ยนะคะก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีผลงานตั้งแต่ก่อนเดบิวต์ออกมานะคะทำให้แฟนๆเนี่ยก็ถือว่าคุ้นหน้าคุ้นตานะคะ แล้วก็หลังจากที่ได้เดบิวต์เป็นวง aespa เนี่ยก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จมากๆเลยนะคะสำหรับวงนี้ ส่วนอันดับที่สองนะคะนั่นก็คือวินเทอร์จากวง aespa เหมือนกันเลยนะคะสำหรับวินเทอร์เนี่ยนะคะก็หลายๆคนก็พูดถึงเธอเนี่ยในลุคของความน่ารักสดใสอยู่แล้วนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยก็มักจะพูดถึงนะคะ แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบว่าหน้าคล้ายตุ๊กตาอีกคนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ความสามารถของเธอเนี่ยนะคะ เรียกได้ว่าโดดเด่นในเรื่องของ vocal นะคะ มีเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็สามารถ high note ได้ดีมากๆเลย นอกจากความสวยน่ารักของเธอแล้วเนี่ยนะคะ ความสามารถของเธอเนี่ยก็ยังเป็นที่พูดถึงสำหรับแฟนๆ มากๆเลยนะคะ ก็ไม่แปลกนะคะที่แฟนๆเนี่ยต่างโหวตให้เธอนะคะ อยู่ในอันดับไอดอล Rookie หญิงที่น่ารักที่สุดในอันดับที่สองเลยนะคะสำหรับอันดับที่หนึ่งนะคะ คนที่ได้ไปนั่นก็คือซูดัมแห่งวง Secret Number นั่นเองนะคะ ซึ่งอ่าอันดับที่หนึ่งเนี่ยนะคะ เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยก็เห็นด้วยหลายๆคนเลยนะคะ เพราะว่าซูดัมเนี่ยเธอถือว่าเป็นคนหนึ่งที่มีสไตล์ที่โดดเด่นนะคะ แล้วก็มักจะมีการพูดถึงในเรื่องของความน่ารักสดใสของเธอนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็น visual อีกคนหนึ่งของวง Secret Number เลยนะคะ แฟนๆเนี่ยก็มักจะพูดถึงเธออยู่เยอะพอสมควร แล้วเธอเนี่ยนะคะก็ยังมีดีกรีถึงการเป็นเน็ตไอดอลของเกาหลีด้วยนะคะ ก็เหมือนว่าตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่คนดังเลยนะคะ แต่ว่ามีกระแสพูดถึงเธอนะคะ เพราะว่าด้วยรูปภาพต่างๆนะคะ แล้วก็รูปลักษณ์ของเธอเนี่ยก็ถือว่าทำให้หลายๆคนเนี่ยนะคะพูดถึง แล้วเธอเนี่ยก็ได้มาเดบิวต์กับวง Secret Number นะคะ ซึ่งในวงเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลย แล้วอย่างในวง Secret Number เนี่ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวงนะคะที่มีผลงานออกมานะคะ ก็ทำให้ได้รับกระแสตอบรับจากแฟนๆเป็นอย่างดี แล้วก็คอนเซปต์วงเนี่ยก็เรียกได้ว่าน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับวงนี้ แล้วก็อีกคนนึงนะคะที่เหมือนว่าเธอเนี่ยก็ไม่ได้ติดในอันดับที่หนึ่งถึงห้าในตอนนี้ แต่ว่าก็มีกระแสพูดถึงเธอนะคะ ว่าเธอเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบว่ามีสไตล์ที่แบบว่าน่ารักสดใสก็น่าจะติดเข้าไปในโพลด้วยประมาณนี้นะคะ ซึ่งคนนั้นเนี่ยนะคะก็คือนานะนะคะแห่งวงอูอานั่นเองนะคะสำหรับนานะเนี่ยนะคะ เธอก็มีชื่อจริงว่าควอนนายอนนะคะ ก็เกิดปี สองพันหนึ่ง นั่นเอง ซึ่งในวงเนี่ยนะคะ เธอก็รับตำแหน่งเป็น leader นะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่แฟนๆเนี่ยมักจะชื่นชมในความน่ารักสดใสของเธอนะคะ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ เธอก็ไม่ได้ติดอันดับไปใน หนึ่ง ถึงห้า จากการจัดอันดับในเว็บไซต์ชื่อดังนะคะ แต่ว่าแฟนๆเนี่ยก็มักจะชื่นชมในเรื่องของความน่ารักของเธอนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่มาในสาย visual เลยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ ถือว่าเป็น หก คนนะคะที่เรามาพูดถึงกันในวันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะกับโพลนี้นะคะ หรือว่ามีไอดอล Rookie หญิงคนไหนนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยคิดว่ามีใบหน้าที่น่ารักสดใสมากๆเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ